ถามแม่ตู้เข็มนี่แม่ตู้เข็มก็อยากถามแม่ตู้เข็มถามว่าข้าน้อยเห็นคนตายแล้วเขามัดมือมัดตีนแล้วก็เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้ามีความหมายแนวใดและบ่เฮ็ดตามนี่ได้บ่ข้าน้อยธรรมดาเลยแม่ตู้เข็มเราบ่เขียนหนังสือจักเทื่อนะแต่ว่าบอกว่าแม่ตู้เข็มประเพณีของบางพื้นที่บางสถานที่เวลาคนตายแล้วนี่นะเขาจะมีประเพณีล้างหน้าศพเวลาจะจูดจะเผาเขาก็จะเอามาหน้ามักผ้ามาหวดล้างหน้าให้ลูกให้เต้าผู้สนิทนั่นแหละผู้สนิทชิดเชื่อนั่นแหละลูกคิงคิงบอกจังซี่เป็นต้นลานคิงคิงนี่ไปล้างหน้าแล้วก็จังค่อยยกขึ้นกองฟอนเผาถามว่ามันมีความหมายแนวใดคันบ่เฮ็ดตามนี่สิผิดหยังบ่ความจริงแล้วนี่นะเป็นเพียงความเชื่อของบางคนบางกลุ่มคนที่คิดว่าถ้าหากได้เอาของที่สะอาดบริสุทธิ์มาล้างมาสวยคนตายนี่นะเขาจะไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าและจะเป็นคนจบคนงามเกิดมาชาติต่อไปโอ้ยเขาจะเป็นคนเกี้ยงคนงามคิดตามวิสัยของปุถุชนคนมืดบอดที่ยังบ่เห็นแจ้งตามความเป็นจริงก็คิดว่าของสะอาดไปล้างนี่มันจะสะอาดเพราะน้ำที่จะสะอาดเท่าน้ำมะพร้าวบ่มีเพราะน้ำมะพร้าวนี่บ่เจือด้วยขี้ฝุ่นอย่างเลยมันอยู่ในพุ่นแม่นบ่เขาก็เลยคิดแบบนี้เป็นน้ำที่อยู่สูงอยู่ปลายต้นมันพุ่นเป็นน้ำที่สะอาดถ้าได้เอาน้ำมะพร้าวไปล้างเลยเนี่ยเขาเกิดมาชาติหน้าจะสะอาดบริสุทธิ์อันนี้ความเข้าใจความเข้าใจของพวกเขาไปไหนพวกเขาก็มักจะเฮ็ดตามแบบนั้นเห็นบ่ไทบ้านเฮาอะอยากให้คนนิยมชมชอบเจ้าไปสูดรดน้ำแล้วเอาใบมักยมใส่แม่เขาว่านิยมรดได้เอออยากให้คนเก่งคนขามเนี่ยเอาใบมะขามไปใส่แม่อันขันน้ำมนต์เจ้าน่ะเปิดไอ้ความคิดของเพิ่นน่ะคนที่เก่งที่ขามเด้เจ้าอยากให้บาปกรรมเจ้าลอยทิ่มเจ้าก็เอาส้มปล่อยอันไม่ไปใส่นะบ่ซั่นจะ <laughs> มันจะปล่อยความซัวซ่าลามกเจ้าที่เมื่อเจ้าจะเจริญอะไรความคิดนี่ว่าคิดแบบคนที่มีปัญญาส่ำนี้เขาก็คิดได้ส่ำนี้และก็เฮ็ดได้ส่ำนี้เนาะพระพุทธเจ้าบอกไว้แล้วบ่มีทางดอกบ่มีทางดอกว่าคนตายแล้วจะเป็นไปตามคนที่ยังอยู่นี่ไปเฮ็ดให้แล้วจะเป็นไปตามคนที่ยังเฮ็ดบ่มีทางพระพุทธเจ้าว่าจังไดยะถากัมมังคมิสสันติปุญญปาปะพลูปคานิระยังปาปะกัมมันตาปุญญกัมมาจะสุขติงจื่อคำนี้เด้อยะถากัมมังคมิสันติแปลว่าสัตว์ทั้งหลายยอมไปตามกรรม ปุญญกรรมังคมิสติออกไป ปุญญาปาปะพะรูปคา เนาะ ยอมเข้าถึงผลของบุญและบาปที่ตนเองเฮ็ดแล้วนั้น นิระยังปาปกรรมมันตา ผู้เฮ็ดกรรมชั่วย่อมไปนรก ปุญญกรรมมาจะสุขติง ผู้เฮ็ดกรรมดีย่อมไปสู่สวรรค์ เออพระพุทธเจ้าบอกอย่างนี้ได้ และมันจะไปอยู่ที่หน้าหมักพร้าวเจ้าหันบ่ล่ะบัดเนี่ย มันสิไปอยู่บน ฝ่ายมัดตีนมัดมือเจ้าไว้เอาเงินยัดใส่มือหันบ่ เอาคำยัดใส่ปากหันบ่เขาสิไปสวรรค์บ่มีทาง เพิ่นบอกแล้วไปตามกรรมแล้วตายแล้วไปตามกรรมแล้ว บ่ยังให้เจ้าเฮ็ดพิธีแล้วให้เขาไปดอกบ่มีทางเพิ่นว่า บ่มีทางจะเป็นไปตามที่เจ้าเฮ็ด คันเป็นไปตามเจ้าเฮ็ดน่ะเราก็บ่มีกรรมเป็นของของตนเราเลยติ แม่นบ่ เออ เพราะฉะนั้นเป็นเพียงความเชื่อของคนที่มีวิสัยทัศน์สำคัญเฮ็ดกันซื่อๆได้ บ่ได้แม่นว่าจำเป็นต้องเฮ็ดได้ เอาแล้วเขาเฮ็ดแบบนั้นเขาดีใจเขาก็แล้วแต่เขา แต่บ่ได้หมายความว่าพวกเขาต้องเฮ็ดนำ เราก็ต้องเบิ่งสภาพตามความเป็นจริง เคยมีนายบ้านคนหนึ่ง พออาจารย์จื้อเด้อ นายบ้านคนนี้น่ะ เราเข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรากฏว่าขี้คุยในบ้านพวกนี้ คือในบ้านบ้านเขาบ่ก็บ่จักเด้อ เข้าไปฮอดแล้วกะ ข้าแต่พระสมณโคดมว่าซั่น พราหมณ์ในเมืองนี้นะขะน้อยพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เกิดดลอยู่เมืองนี้นี่นะ โอ้ยจะเป็นเก่งว่าซั่น อันนี้เว้าภาษาสำนวนอาตมาเด้ จะเป็นเก่งพราหมณ์อยู่เมืองนี้นะ คนตายแล้วนี่สามารถไปสวดสามารถไปแห่อ้อมแล้วก็อธิษฐานให้เขาไปสวรรค์ได้เด้เพิ่นว่า พระสมณโคดมนี่เฮ็ดได้บ่แบบนี้นะ ไปคุยใส่พระพุทธเจ้านะ พอเฒ่าใหญ่บ้านขาน้อยนี่นะเฮ็ดให้คนตายไปสวรรค์ได้ไดเพิ่นว่า พระสมณโคดมนี่เขาว่าเป็นพระพุทธเจ้านี่นะเฮ็ดได้คือพ่อใหญ่บ้านขาน้อยบ่นี่นะ พระพุทธเจ้าก็เลยถามเราคืนซะ เอาละในบ้านเอ้ยค่อยขอถามเจ้าอย่างหนึ่งเด้อ เจ้าเข้าใจไปใดก็ตอบแบบนั้นแหละ ไม่ออกนุ่ยฟังเด้อเข้าใจไปใดแล้วก็ตอบในใจ พระเจ้าก็เลยบอกว่า เจ้าจะเข้าใจว่าจังใดในบ้าน เจ้าจะเข้าใจว่าจังใด บุคคลบางคนในโลกนี้นะ เอาขี้หินก้อนใหญ่ๆนี่นะ ไปทิ่มลงในแม่น้ำลึก และมีคนจำนวนหนึ่ง ไปสวดไปอ้อนไปวอนไปแห่อ้อมมันแม่น้ำนั้น ขอให้ขี้หินจงขึ้นมาเทิงบกเด้อขอให้ขี้หินจงขึ้นมาเทิงบกจงฟูขึ้นมาเทิงหน้าน้ำเป็นไปได้บ่เพิ่นถาม พระพุทธเจ้าถาม เอาขี้หินก้อนใหญ่ๆไปทิ่มลงน้ำแล้วว่า ไปย่างสวดอ้อมล่ะอธิษฐานขอให้ขี้หินขึ้นมาเป็นไปได้บ่ เราก็ตอบตามความเป็นจริงเลยว่า บ่ได้ดอกขะหน่อย พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าฉันใดก็ฉันนั่นแหละในบ้าน บุคคลบางคนในโลกนี้ มักฆ่าสัตว์มักลักทรัพย์มักประพฤติผิดในกามมักเว้าตัวมักดื่มน้ำเมา เป็นต้น นะ หลังจากแตกกายทำลายแล้วเนี่ยเขายอมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก บุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ตามคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ตามจะมาสวดอ้อนวอนมาฮ้องมาขอว่าขอให้คนผู้นี้จงไปสวรรค์ขอให้คนผู้นี้จงไปสวรรค์ไปสวรรค์ได้บ่ล่ะเจ้าว่านะ บ่ได้ดอก บ่ได้ เพราะหยังล่ะเพราะไปตามกรรมเขาเจ้าแล้วคือกัน พวกเขาจะเอายาคูจากสาวองค์จากร้อยองค์ไปสวดก็ตามอันสวดคนตายนะ บ่ได้ขึ้นสวรรค์ย้อนยาคูสวดดอก เป็นอย่างจังว่าจังซั่นล่ะเออผู้เฒ่าผู้แก่เขาคือพาเฮ็ดล่ะ สมัยก่อนดั้งเดิมนี่นะ ข้าเจ้าพาไปสวดให้ฟัง ไปอธิบายธรรมะให้ฟังสาธยายธรรมะให้ฟังก่อนจะตายพุ้น เข้าใจธรรมะใจดีแล้วไปสวรรค์ได้ หลังๆมาละเทิงตายแล้วก็ไปสวดเพื่ออย่างล่ะเพื่อให้คนฟังผู้ยังบ่ตายนี่ฟังและเข้าใจให้เป็นบุญกุศล แต่ซุมื้อนี่ไปเบิ่งดูล่ะไปสวด เล่นไพ่ก็เล่นเออเออเอออยู่ กินเหล้าก็เสียเออเออเอออยู่มันสิ เป็นตาได้บุญได้กุศลอีหยังแม่นบ่ มันสิเป็นตาได้บุญได้กุศลอีหยัง เพราะฉะนั้นแหละ เฮาก็ต้องมาทำความเข้าใจตามความเป็นจริง ความเข้าใจกับความเป็นจริงอาจจะบ่เหมือนกันก็ได้อาจจะเหมือนกันก็ได้ อาตมาเลยมักเว้าเรื่อยๆเลยเกลือนี่นะ เจ้าจะเข้าใจว่ามันเค็ม หรือว่าเข้าใจว่ามันบ่เค็ม เกลือมันก็คงรสเค็มของมัน เนาะ มันก็เค็มของมันอยู่แบบนั้นความจริงนี่มันเป็นอยู่แบบนี้เจ้าจะเข้าใจแบบนี้หรือเจ้าจะเข้าใจแบบอื่นความจริงมันก็เป็นแบบนี้ ผู้ตายนั่น ไปตามกรรมของตนตั้งแต่ที่จุติจิตเกิดขึ้นแตกดับแล้วก็ไปปฏิสนธิแล้ว กรรมดีส่งผลเขาก็ไปปฏิสนธิเป็นเทวดาเป็นมนุษย์แล้ว คันกรรมชั่วส่งผลก็ไปนรกไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายแล้ว บ่ได้อยู่ที่เงินไปยัดใส่ปากตอนตายแล้ว บ่ได้อยู่ที่เอาสายไฟไปมัดใส่มือ บ่ได้อยู่ที่เอาน้ำมะพร้าวไปราดหน้า บ่ แต่ถ้าหากว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งโชคร้าย ตายแล้วไปเกิดเป็นเปรต ญาติพี่น้องนิมนต์ยาคูครูบาอาจารย์ไปเฮือน ถวายทาน ฟังธรรมรักษาศีลอุทิศส่วนกุศลให้เขาเขาได้อนุโมทนาเขาก็พ้นจาก ความเป็นเปรต มันบ่ได้อยู่ที่พิธีรีตองอย่างอื่นไม่ออกเจ็บ เนาะ มันบ่ได้อยู่ที่พิธีรีตองอย่างอื่นสาระของมันก็คือให้ทานรักษาศีลฟังธรรมนั้นและอุทิศส่วนกุศล เพศจึงจะได้นำคือมื้อนี้ล่ะเฮามาเฮ็ดนี่นะบุญเข้าประดับดินนี่นะ บ่จำเป็นต้องเฮ็ดมื้อ ดับสิบสี่ดอก ควรประดับดินทุกๆมื้อเลย ควรเฮ็ดทุกๆมื้อกุศลนี่นะและควรอุทิศทุกๆมื้อพร้อม อาจารย์เฮาเอาตามพระพุทธเจ้าหรือเอาตามแบบใดดี ฮะเดี๋ยวเจ็บ เอาตามพระพุทธเจ้าหั่นแหละแต่ว่ากระเบื้องสถานการณ์เออคนในละแวกนี้เขามักแบบนี้เขานิยมชมชอบแบบนี้ หากว่ามันบ่ได้เสียหายอีหยังพิลึกพิลั่นก็อย่าไปคัดเขาปล่อยเขาเฮ็ดไป เข้าใจดีแล้วก็พอเฮามีโอกาสได้ซี้ได้แจง ตอนที่เข้าใจดีแล้วเขารับฟังแล้วเฮาจังค่อยซี้แจง คันบ่ซั่นก็โอ้ เบิ่งหน้ากันบ่ติดเนาะ เว้าสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้แต่เบิ่งหน้ากันบ่ติดได้ เนาะ สรุปว่าจังได๋แม่ตู้เข็มต้องเฮ็ดนำบ่ ฮะ เฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้เนาะ แต่จะให้ถึงกับว่าบ่เฮ็ดบ่ได้อย่าให้เป็นแบบนั้น อย่าให้เป็นแบบนั้นก็พอ
ว่า
<laughs>
คือ
เออ บ่อยากให้ฮดสิวะ อ่ะ มีผู้ใดที่ถามอื่นๆบ่